ทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่ถึงกับปลื้มใจสุดๆสำหรับน้องโพลูกชายของชาคริตแย้มนามกับแอนภัทธิราที่ได้ซุ่มฝึกซ้อมว่ายน้ำและลงแข่งขันอย่างจริงจัง ล่าสุดแอนภัทธิราได้เผยถึงโมเมนต์แห่งความสุข เมื่อน้องโพลงแข่งทั้งหมด 7 รายการอีกทั้งยังสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ทั้งหมดอีกด้วย โดยเธอเขียนเล่าความรู้สึกไว้ว่าผลประกอบการวันนี้ พี่โพตื่นตั้งแต่เช้า 5:30เพื่อไปแข่ง 7 รายการได้เหรียญทั้ง 7 รายการเลยครับบอบก ทุกคนภูมิใจในตัวหนูมากๆลูกแม่นี่กรี๊ดสนามแตกไปเลยต้องบอกเลยว่าเด็กทุกๆคนเก่ง และมุ่งมั่นกันมากๆเฉือนชนะกันวินาทีต่อวินาทีพี่โพเองผิดหวังมาก็มาก จากการแข่งขันในหลายๆสนาม ทุกครั้งที่จะต้องไปซ้อมพี่เขาก็จะมีน้ำตาบ้างขี้เกียจบ้างตามประสาเด็กน้อยแม่กับพ่อเองต้องผลัดกันไปเฝ้าให้กำลังใจในการซ้อมแต่ละครั้ง สนามนี้พี่เขาดีขึ้นมาก ทั้งความมุ่งมั่นที่อยากได้เหรียญ ตอนแรกก็กดดัน แต่พอเหรียญแรกมาพี่เขาก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆลูกได้เรียนรู้ว่า ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆถ้าไม่ฝึกฝน ต้องขอบคุณคุณครูผู้ฝึกสอนเคี่ยวเข็นจนทำได้ขนาดนี้เบไบพู thailand ขอบคุณกองเชียร์เสียงเชียร์ FC ทุกคนที่ส่งกำลังใจให้พี่โพขอบคุณลูกชายที่ไม่ย่อท้อแล้วทำได้เหนือความคาดหมายจริงๆ และก็ขอบคุณพ่อชอคริตวันนี้ไม่รับงานเพื่อไปเชียร์ลูกติดขอบสไปเลยครับบฟรีสไตล์ 50M เหรียญทองแดง ฟรีสไตล์คิกเหรียญทองแดง BACK Stroke เหรียญทอง Butterfly เหรียญเงิน Breaststroke เหรียญเงิน ฟรีสไตล์ 25M เหรียญเงิน ผลัดผสมเหรียญเงิน